โต๊ะรับประทานอาหารรุ่นพิเศษที่ดีไซน์ออกมาให้มีความแปลกและเป็นที่น่าสนใจ ด้วยนวัตกรรมการผลิตและเทรนด์ล่าสุดจากประเทศอิตาลี ด้วยรูปทรงที่แตกต่างแต่ลงตัวของกระจก top ชนิดใสพิเศษ และขารองโต๊ะที่ถูกออกแบบมาให้คล้ายกับวงแหวนคล้องกัน เนื้อวัสดุผสมผสานความเป็นธรรมชาติที่ทำจากไม้วอลนัทคานาเลโตหรือมากไปกว่านั้นจะเปลี่ยนขาโต๊ะสวยให้เป็นหนังเพื่อเพิ่มความหรูหรา ก็มีให้เลือกมากกว่า 35 สี และเหตุผลนี้จึงทำให้โต๊ะรับประทานอาหารตัวนี้ดูสวยน่าจับตามอง และนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมของ RCD จาก RCD Life Decor Design Center
กลับเข้าสู่รายการ Showroom My Living นะครับคราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับบางบ้านเนี่ยสวนมีขนาดใหญ่
ค่ะ อา
บางบ้านเนี่ยสวนมีมุมบ้าน บางบ้านมีสวนหลังบ้านเล็กๆนะครับนี่
เล็กๆ
Showroom My Living นะครับเราก็เอาใจคนที่มีสวนไม่ว่าจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับเราสามารถดัดแปลงมุมต่างๆ
อา
เหล่านั้นเนี่ยให้เป็นมุมที่ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ได้อย่างดีไม่บกพร่องเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นจากง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับลองหาตัวตะกร้านะครับต้องดูลุกเป็นธรรมชาติหน่อย
เหมือนตะกร้าสานๆอย่างงี้หรือเปล่าคะเอาไว้ใส่อะไรเอ่ย
ใช่นะครับ โอ้โหตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใส่ได้สารพัดเราได้ตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูที่นั่งกันนะครับที่นั่งเนี่ยสำคัญมากโยนลงไปที่พื้นเลยนะครับเลือกเป็น bean bag นะครับเก๋ๆนะครับสามารถนะครับโยนลงไปที่พื้นเลยนะครับ2หรือ3ใบนะครับก็แล้วแต่สมาชิกแต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่ายังไงยังไงเนี่ยปีใหม่ทั้งทีก็ต้องมีแบบเพื่อนๆมาจอยด้วย
อืมค่ะ เฮ้ยอันนี้หนูดีว่าดี นะ อา
นะครับจะเป็น bean bag 2-3ใบเลยเนี่ยพี่ตุ้มก็บอกว่าน่าเบื่อไปหน่อย
อาต้องเพิ่มยังไงบ้างคะ
นะครับ ต้องเพิ่มอะไรยังไงให้มันเข้ากับสวนก็คือว่าลองคิดดูถึงเรื่องของไม้พาเลตเอาพาเลตมานะครับแล้วเราอาจจะเอาฟางมาวางนะครับเพื่อให้ได้บรรยากาศของที่นั่งแบบว่า
ค่ะ
outdoor จริงๆ
เอา Country
country นิดๆนะครับมันก็จะทำเป็นว่า
โอเค เฮ้ยน่ารัก
ได้ที่นั่งที่แตกต่างจาก bean bag แต่ลักษณะมันจะคล้ายๆกันคือเตี้ยๆแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราลองมามองด้วยตัวไอ้ตัว coffee table ของเราที่มาตั้งอยู่ด้านนอกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยกตัวสวยออกมาจากในบ้านแล้วมาตั้งข้างนอกก็คงไม่ดีแน่ก็เอาไม้พาเลตเนี่ยแหละแต่ไม่ต้องเอาฟางมาแล้วมาวางไว้เป็นแทน
ค่ะ อา
coffee table แต่เราก็ต้องดูความสมบูรณ์ของปาร์ตี้เราด้วยเพราะงั้นเนี่ยบางทีพาเลตเขาอาจจะมีเสี้ยนอยู่อะไรบน top เนี่ยนะครับลองใช้ผ้าปูโต๊ะ
ใช่
สวยๆนะครับปูโต๊ะทับลงไป
อา
ตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศที่มี Coffee Table
อืม
มีเครื่องดื่มวางบนโต๊ะ มีผ้าปูโต๊ะเก๋ๆวางลงไปเนี่ยพี่รู้ว่า
อืม
perfect และเข้ากันได้ดี ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับลองเลือกมุ้งลาเบลนะครับเป็นมุ้งที่สำหรับแขวนจุดเดียวให้มันมาแล้วก็เอา
โอ้โฮ
bean bag ใส่เข้าไปข้างใต้
มันดูอาหรับราตรีนะ
โอ้โหนั่นเลยนั่นแหละครับพี่ตุ้มมีความรู้สึกว่า
พาสาวมาบ้าน
แน่นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีต้นไม้ใหญ่โอ้โหตัวนี้เนี่ยแขวนไว้สัก2จุดหรือ3จุดนะครับก็จะทำให้บรรยากาศของที่นั่งของเรามันดูแบบพิเศษนะ
<chuckles> ค่ะ มันดูอลังการคือมุ้งมาเมื่อไหร่เนี่ยอลังการทันที
ลองเอาร่มเนี่ยมาห้อยแต่กลับด้านลงร่มเชียงใหม่นะฮะ
อ๋อร่มอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เราจับหยับหงายท้องมันเพราะว่าก้านของมันเนี่ยเราจะได้ผูกแล้วห้อยกับต้นไม้ได้ง่ายนะครับมันก็ให้ร่มเงาได้เก๋ๆนะพี่ตุ้มว่าแล้วก็สีสันที่มันเป็นลักษณะของการเพ้นลายดอกของเขาเนี่ยมันจะพลิกกลับมาด้านที่เราเห็นก็จะทำให้เราเนี่ยมีบรรยากาศโดยรอบเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วแต่ยังขาดอะไรไปนิดนึงไหม
เออนั่นก็น่ารัก ค่ะ ค่ะ อืม อืมน่ารักจัง อุ๊ยขาดอะไร
พี่ตุ้มเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบบาร์บีคิวมาก
อย่าบอกนะจะไปกริ้วข้างนอกบ้าน
แน่นอนเราออกเป็น outdoor แล้วต้องมีบาร์บีคิวสิใช่ไหม
โอ๊ย โอ
ถูก้ไหมแล้วก็แบบ
อยากกินแล้ว
ทำไมจะเป็น จะหมักเนื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วทำเป็นบาร์บีคิวเก๋ๆนะครับมีผลไม้อย่าลืมสับปะรดอย่าลืมมะเขือเทศอย่าลืมพริกหยวกแล้วมาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะพอมันมีบาร์บีคิวแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องเร่งอ่ะหนูดี
ค่ะ โอ้โฮ มันจบเลยอะใช่ไหมคะมัน
มันจบเลยอ่ะ ค่อยๆ ทำย่างไปคุยกันไปมีความสุข
one stop service อืม กลิ่นออกมา
อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับเท่านั้น
ทรมานเพื่อนบ้านเล่นนะอันนี้
<laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนบ้านอาจจะมาจอยกับเราด้วยนะครับและท้ายที่สุดนะครับก็รสชาติอาหารที่ดีโอ้โหปีใหม่ปีนี้นะครับผมแนะนำนะครับอยู่บ้านประหยัดนะครับแล้วก็เราสร้างบรร่ยากาศดีๆที่บ้านได้ครับอย่าลืมนะครับว่าเรื่องบ้านทำได้ทุกวันที่
เชิญมาเลย ใช
Home Pro ครับ
ค่ะแล้วถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถดูข้อมูลได้ค่ะที่ www นะคะ homepro.co.th หรือว่าโทรได้ที่ 028316000 ค่ะ
ลองติดต่อกันนะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่ชอบงานฝีมือ
ค่ะ
ชอบทำงานประดิษฐ์เราจะแนะนำนะครับว่า เรามีร้านให้คุณเลือกซื้อเลือกชมเยอะแล้วแต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่เราแนะนำให้คุณไปทำเองด้วยได้
อู้ DIY
DIY นะครับที่ไหนติดตามชมในช่วง Sourcing ครับ